สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ SaranromCoinChannel นะครับ SaranromCoinChannel คือช่องหลักนะครับ ผมมีช่องสำรองอีกหนึ่งช่องนะครับ ก็คือช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับทำเป็นช่องสำรองเพื่อเพิ่มการมองเห็นของเพื่อนๆ แล้วก็ได้เข้าถึงได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าช่องหลักก็คือช่องนี้นะครับ ก็จะมีคลิปลงทุกวันนะครับหนึ่งคลิป สอง คลิป สาม คลิปแล้วแต่นะครับ จังหวะไหนช่วงไหนคลิปเยอะผมก็จะลงอาจจะลงเยอะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ไม่ตกค้างนะครับ ก็ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเหรียญสองบาทนะครับเพื่อนๆ มีสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเหรียญสองบาททางช่องผมรับซื้อปีพศอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็ผมเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ เกี่ยวกับ สอง บาทตัวนี้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็มาทบทวนกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ได้รู้กันนะครับ ว่า สอง บาทผมซื้อเหรียญสอง บาทปีพศอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้าส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ เหรียญสอง บาทที่ผมรับซื้อนะครับ ผมขอแจ้งนิดนึงนะครับว่าทางช่องของผมเน้นรับซื้อเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ทุกท่านมีโอกาสพบเจอแล้วก็หาได้ง่าย หาได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็คือเหรียญปีพศต่างๆนะครับ เหมือนวันนี้จะมาพูดถึงเหรียญปีพศเหรียญสองบาทชนิดชนิดเนี้ยสีทองปีห้าหนึ่งนะครับ ซึ่ง เหรียญปีห้าหนึ่งก็ผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าจำนวนการผลิตอาจจะน้อยกว่าปีพศอื่นๆนะครับทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสมแล้วก็มีราคานะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงสีทองก่อนนะครับ สีทองก็คือเหมือนปีห้าหนึ่งเนี่ยเป็นปีแรกที่เปลี่ยนจากสีเงินมาเป็นสีทองนะครับ สีเงินจะผลิตปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มาเป็นสีทองปีห้าหนึ่งนะครับ ก็ในกลุ่มซื้อขายในกลุ่มนักสะสมก็ที่ผมเคยเห็นก็จะมีอยู่สองปีพศนะครับที่เก็บกันก็มีปีห้าหนึ่งแล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้าเพื่อนๆจะเก็บอ่ะสายสะสมอ่ะเก็บอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับสายสะสมนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่จะเก็บเพื่อเพิ่มมูลค่าเพื่อที่จะขายโดยเฉพาะ ท่านที่จะขายให้กับช่องผมนะครับ ขอย้ำว่าทางช่องของผมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องผมรับซื้อแต่ปี ห้าหนึ่ง นะครับ ที่เป็นสีทองนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ที่ส่งมาขายชุดนี้ก็หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ผมจะ ซื้อสีทองมาหมดเลย จะรับซื้อแต่สีทองปี ห้าหนึ่ง ย้ำนะครับเพื่อนๆ ปี ห้าหนึ่ง นะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ ปี ห้าเจ็ด ก็ มีซื้อขายอยู่ในกลุ่มนะครับ แต่ว่าทางช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวคิดว่ามันจะออกยากสักนิดนึงนะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครมีกำลังก็เก็บไว้ได้นะครับสำหรับปี ห้าเจ็ด แต่ว่า ย้ำนิดนึง ช่องผมรับซื้อแต่ปี ห้าหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆ สีทอง นี่นะครับ ปี ห้าหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องราคารับซื้อผมต้องแจ้งก่อนว่าผม ช่องผมคือช่องสไตล์พ่อค้านะครับ ผมซื้อมาเพื่อที่จะไปขายต่อในกลุ่มนักสะสมหรือว่าขายต่อให้กับ พ่อค้านะครับ ซึ่งผมจะซื้อเหรียญสีทองเนี่ย ห้าหนึ่ง อยู่ที่ราคาเหรียญละ สี่ บาทนะครับ เพื่อนๆ ราคาในกลุ่มซื้อขายอาจจะอยู่ ห้าถึงเจ็ด บาท อันนี้ผม ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าแต่ละคนตั้งขายก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็ แน่นอนผมซื้อต่ำกว่ากลุ่มซื้อขายแน่นอนนะครับ เพื่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมซื้อมาเพื่อที่จะไปขายนะครับ อยากให้หลายๆท่าน หลายๆท่านที่รับชมเข้าใจ คอนเซปต์ของช่องผมด้วยนะครับ ว่าผมซื้อมาขายไป ผมไม่สามารถรับซื้อในราคาที่ ซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายได้นะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้เข้าใจนะครับ ถ้าจะขายผมก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขของผมของช่องผมนะครับ ก็คือผมรับซื้อราคาเหรียญละ สี่ บาทนะครับ ปี สองห้าห้าหนึ่ง สีทองนะครับ รับไม่อั้นเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะๆ อยู่ในธุรกิจเหรียญ ทำงานเกี่ยวกับเหรียญค้าขาย เจอก็เก็บไว้ครับ ต้นทุน สอง บาทนะครับ เก็บไว้สะสมไว้เยอะๆ ถ้ามีเยอะๆ สนใจอยากจะขาย หรือว่าไม่มีที่จะขาย ที่อื่นขายยากช่องอื่นยังไม่รับซื้อหรือว่ายังไงก็ส่งมาช่องผมได้นะครับ ราคาเหรียญละ สี่ บาท ย้ำนะครับ สี่ บาทนะครับ ผม ไม่ขอดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับ เพราะรายละเอียดผมแจ้งไว้ชัดเจนทุกคลิปแล้วนะครับ ก็เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะขายนะครับ การซื้อขายอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมไม่สามารถบังคับท่านให้ขายให้ผมได้นะครับ เหมือนท่านมีร้อยเหรียญเนี่ย ผมไปบังคับท่านบอกท่านต้องขายผมนะ เหรียญละสี่บาท ผมไม่สามารถบังคับได้นะครับ คือถ้าท่าน พอใจที่จะขายให้กับท่านอื่นก็คือก็คือการคือการซื้อขายอ่ะ พอใจก็ขายไม่พอใจในราคาก็คือไม่ขายนะครับ ผมกลัวจะ มาดราม่าตรงนี้ แต่ว่าถึงจะมาดราม่ายังไงผมก็คอนเซปต์ชัดเจนนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจในตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะผมตั้งใจทำตรงนี้มากกว่านะครับ อันนี้คือเหรียญปี ห้าหนึ่ง นะครับ รับซื้อเหรียญละ สี่ บาท รับซื้อไม่อั้น ท่านใดอยากขายก็ส่งมาขายได้นะครับ หรือว่าจะเก็บมาพร้อมกับรายการอื่นๆนะครับ ก็จะ ก็ได้นะครับ เก็บไว้เยอะๆ เหรียญสองบาทด้วย เก็บเหรียญสี่บาทด้วย เอ้ย เหรียญสิบบาทด้วยนะครับ เหมือนเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเนี่ย นี่นะครับ ก็เก็บรวบรวมไว้หลาย หลายๆชนิดราคานะครับ ผมก็รับซื้อ หลากหลายนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ผมก็ซื้อ นะครับ แบบนี้ผมก็ซื้อ นะครับ ส่งมาพร้อมกันได้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ขอพูดถึงราคาเหรียญสองบาท เพราะว่ามีถามกันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพื่อนๆ ก็ สำหรับปีห้าหนึ่งสีทอง ซื้อเหรียญละสี่บาทนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ สีเงิน สีเงินผมรับซื้อแต่ปีห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าห้าศูนย์ ปีสี่แปดสี่เก้าผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ บางท่านก็บอกว่าหายาก นะครับ แต่บางท่านก็เจอเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าส่งมาขายผม บางท่านก็ส่งมา สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ สามสิบเหรียญนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เหมือนท่านเนี่ยส่งมา ยี่สิบเหรียญนะครับ ก็ จากราคาเหรียญละสองบาทนะครับ ก็เพิ่มมูลค่า กำไร สองบาทกำไรสามบาทนะครับ เหรียญนี้เพราะผมซื้อราคาเหรียญละห้าบาทนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายณขณะนี้ก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกินเหรียญละแปดบาทนะครับ เพื่อนๆ แปดบาทห้าสิบก็ขายยากแล้วครับ ตัวเนี้ย นี่นะครับ เคยสูงถึงเหรียญละยี่สิบนะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่ในหลวงรเก้าสวรรคตใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นคือ เหรียญจะราคาขึ้นสูงนะครับ ตอนนั้นผมก็ขายขายได้เหรียญละยี่สิบเลยตอนนั้นนะแต่ปีห้าเก้านะครับ ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะครับ แปดบาทก็ขายยากแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตอนนี้เหรียญนี้ปีห้าศูนย์นะครับ ทางช่องผมรับซื้อที่เหรียญละห้าบาทนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สองบาทผมรับซื้อแค่สองปีพศนะครับ ปีห้าศูนย์ นะครับ ปีห้าศูนย์นี้เหรียญละห้าบาท นะครับ ส่วนปีห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับ อันนี้รับซื้อเหรียญละสี่บาทนะครับ เพื่อนๆห้าหนึ่งสีทอง ห้าศูนย์สีเงิน นะครับ ก็มาทำคลิปอธิบายให้กับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผม ทำคลิปลง YouTube ทุกวันนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ติดตามก็มามีผู้ติดตามใหม่ๆ ก็ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็ผมก็ ทำคลิป ให้กับท่านที่ติดตามใหม่ๆได้รับรู้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามมานานแล้วนะครับ ก็ ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่ามาอัปเดตราคากัน แล้วก็มาทบทวนความรู้กันนะครับ จะได้แม่นๆนะครับ ไม่พลาดนะครับว่าช่องผมรับซื้อแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ก็นักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับ จะเก็บสะสม ถ้าจะเก็บสะสมเก็บได้หมดนะครับสายสะสมนะครับแต่ว่าสายที่จะทำกำไรนะครับ ทำกำไรเร็วๆอ่ะอยากจะขายเร็วๆอ่ะเหมือนขายตอนนี้เลยอ่ะ เก็บวันนี้ขายพรุ่งนี้เลยเก็บตัวนี้นะครับคือผมรับซื้อตลอดนะครับขายที่ไหนไม่ได้ก็คือช่องผมการันตีรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้หวังว่า คงจะเข้าใจกันบ้างนะครับสำหรับมือใหม่ มือใหม่ แนะนำเลย จำเทคนิคผมไปใช้เลยนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะก้าวมาเป็นพ่อค้าหรือว่า อยากจะเป็นนักสะสมที่ว่า อยากจะเก็บตัวแบบ ตัวทำกำไรเลยนะครับก็คือพวกนี้นะครับตัวทำกำไรเลยนะครับ ซื้อเก็บวันนี้ขายได้พรุ่งนี้เลยขายได้เลยนะครับถ้ามีจำนวน จำนวนที่แบบพอที่จะส่งได้อะหลายๆรายการอะอันนี้คือรับซื้อแน่นอนรับซื้อไม่อั้นนะครับสอง สองปีพศนี้สำหรับเหรียญสองบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาให้ความรู้กันแล้วก็มาแนะนำ กันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับนี่นะครับทบทวนความรู้กัน ก็ประมาณนี้นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับห้าหนึ่งสีทองซื้อสี่บาทแล้วก็ห้าศูนย์สีเงินผมซื้อห้าบาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญสองบาทก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ